ไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ วันที่เราวางแผนไว้ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนๆเนี่ย พอใกล้ถึงวันที่เรานัดทีไร มันจะรู้สึกตื่นเต้นแปลกๆทุกทีเลย ทั้งที่เราก็เจอกันทุกวันนะ ทำงานด้วยกันทุกวันอยู่ละ แต่ผมว่าความรู้สึกเนี่ย แม่งเจ๋งว่ะ อยากจะนัดเที่ยวมันทุกอาทิตย์เลย
เอาเอาเอาตัวออกมาได้ปะเอาตัวออกไปเลยเอาตัวออกไปเลยไม่มีอะไรละ ทั้งตัว เออออกไปเลยอ่ะ ออกไปเลยอ่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่เออนั่นแหละ
คนเนี้ย ชื่อน้องทันกาย เป็นแฟนผมเอง สวยเกิน ส่วนนี้ก็นุก เพื่อนผมเอง มันเป็นตากล้อง แต่แปลกนะ ตากล้องส่วนใหญ่เนี่ย มักจะกลัวกล้องกัน ทั้งๆที่มือของมันเนี่ย ก็จับกล้องอยู่แท้ๆ ส่วนไอ้คนเนี้ย ผมว่า เราอย่าไปรู้จักมันเลย รู้แค่ว่ามันเป็น graphic design และมันก็เป็นเพื่อนผม โชคร้ายชะมัด คนนี้ก็น้องไม้ เป็นนักศึกษาฝึกงาน ไม้เป็นคนพูดน้อย ขี้อาย ขี้เกรงใจ ต่างจากไอ้คนเมื่อกี้ลีบลับเลย
เขินกล้องเหรอ เขินกล้องเขินกล้องเหรอเขินกล้อง
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ย ก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่เดินขายของกันนี่แหละ ผมว่ามันทำให้เราเพลิดเพลินกับการเดินทางมากเลยนะ รู้ตัวอีกทีนึงก็ถึงสถานีเพชรบุรีละ
เอาไงอ่ะ สี่ร้อยเหรอ อ่ะไปไปวางแผนก่อนทั้งนั้นวางแผนก่อนร้อนร้อน
บอกอันนั้นไปเช่ามาตรง
อืม เราจะประหยัดงบที่สุดครับผม เย้คุณพี่เขาลดให้สามร้อยไปแล้วไปแล้วนกไปแล้วรบกวนด้วยนะครับ
ถ้าเรานั่งรถกระป๋อจากสถานีเพชรบุรีเดินทางไปยังหาดเจ้าสำราญเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ผมว่ามันก็สะดวกสบายดีนะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลย แถมยังได้ฟีลแบบต่างจังหวัดมากๆเลยล่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักคืนละแปดร้อยกัน เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิน หนึ่งพัน บาท เพราะว่าคืนที่สองเราจัดเต็มไปแล้ว
มีที่นี่ที่เดียวนะที่ราคาแปดร้อยใช่ไหม
ใช่ ส่วนใหญ่เขาก็บอกเราว่าพันขึ้นถึงสองพันเพราะว่าวันนี้วันศุกร์ด้วย
Only four room
ใช่ เอาห้องเนี้ย
มีแค่ฉี่
เฮ้ยมึงตัดสินใจแล้วเหรอ เออ โอเคถ้างั้นแปลว่าเราจะพักที่นี่สำหรับคืนแรกนะครับ
หาดเจ้าสำราญเนี่ยเป็นหาดที่ผู้คนไม่เยอะมากเท่าไหร่ และเป็นหาดที่สงบนะ ผมว่ามันตอบโจทย์ผมสุดๆเลยล่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะ นั่นก็คือการนั่งจิบเบียร์ชิลๆกับเพื่อนที่ริมทะเลเนี่ย ผมว่า feel เนี้ยแม่งโคตรเจ๋งเลย และผมก็ยังเชื่อนะ ว่ายังมีอีกหลายๆคนที่น่าจะคิดแบบผม พอเราโตขึ้นเนี่ย เราจะอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเช้าๆอย่างนี้นะ ผมว่าอาหารที่เหมาะกับบ้านเราสุดๆเลยเนี่ย ต้องร้านนี้เลยข้าวแกงหัวรถข้าวแกงร้อนๆอากาศเช้าๆโดยเฉพาะแกงเขียวหวานนะอร่อยสุดๆขนาดเช้าๆคนยังเยอะเลยนะ ร้านเจ๊เจี๊ยบเนี่ยแกตั้งอยู่ใกล้ๆกับหาดเนี่ยแหละ ใครมาที่หาดเจ้าสำราญเนี่ยต้องแวะมากินให้ได้เลยนะ คนเนี้ยเจ๊เจี๊ยบเจ้าของร้าน
นะฮะรีสอร์ทอยู่ติดทะเลเลยเป็นไงโคตรเจ๋ง เจ๋งมาก
ไปไปติดต่อกัน
ไปทางเรา เข้าไปติดต่อดีกว่าได้กุญแจห้องละโอ้เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ที่แคปสโตนรีสอร์ทเป็นที่เรียบร้อย